ครับวันนี้มาดูตู้หยอดเหรียญขายของนะครับ จะหยอดเหรียญ1บาทได้นะครับ หยอดเหรียญ5บาทได้นะครับ แล้วก็หยอดเหรียญ10บาทได้ วิธีการใช้งานนะครับ เมื่อตัวเลขขึ้นเราก็สามารถกดปุ่ม ไฟที่แสดงหมายถึงว่าของที่มีอยู่ในสต็อกนะครับ เช่นกด อันแรกนะครับ กดอันที่2เงินก็จะลดน้อยไปตามจำนวนที่เรากดนะครับ เงินเหลือ12บาทนะครับจาก16บาท เดี๋ยวเรามาดู วิธีการเซตค่านะครับ เปิดตู้นะครับ แล้วก็เลื่อนสวิตช์ขึ้นไปด้านบน นะครับ จอข้างล่างจะแสดงผลเป็นคำว่าเซต นะครับ ให้กดปุ่มสีเหลือง เพื่อเลือกตำแหน่งของ ช่องที่จะเซตค่าสต็อกนะครับนี่คือช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3หรือว่าช่องที่4นะครับสามารถกดขึ้นได้นะครับว่าจะเลือกช่องที่ไหน ตอนนี้ผมจะเลือกช่องที่1นะครับ แล้วกดไฟสีเหลืองนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่8นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้9 10หรือว่าลดลงมาได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ให้กดตำแหน่งสีเหลือง นะครับในสต็อกก็จะเหลือที่5นะครับแล้วก็กดสีเขียวก็คือปุ่มออก นะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่จำนวนสมมติว่าถ้าจะเซตอันที่2ต่อให้กดปุ่มสีเหลือง นะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเหลือง แล้วก็สามารถที่จะลด หรือว่าเพิ่มได้เลยนะครับเมื่อได้เสร็จปุ๊บกดปุ่มสีเขียว เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้เปิดตู้ครับ เพื่อที่จะ กดสวิตช์ให้อยู่ในตำแหน่งการใช้งาน เงินเหลือเท่าเดิมครับ12สามารถกดได้เลย กดได้เลย